วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 พระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัญญาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ได้กล่าวถึงพิธีกรรมจากสำนักลัทธิแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยปิดทองให้กับรูปปั้นที่มีลักษณะคล้ายคลึงอวัยวะเพศหญิง ซึ่งเชื่อว่าเป็นการขอขมาสะเดาะเคราะห์และจะทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์และเสริมบุญบารมี โดยพระพยอมกล่าวว่า พระพุทธเจ้าไม่ยอมรับในเรื่องเหล่านี้ว่าจะเป็นเหตุทำให้พ้นทุกข์ได้ เรื่องความร่ำรวยเป็นเรื่องของความเชื่อขั้นพื้นฐานของคนที่อยากรวยทำให้คิดไปเองว่าเอาทองไปแปะตรงนั้นตรงนี้แล้วจะรวยขึ้น ถ้าให้เรียกตามสมัยก็ต้องเรียกว่าเทศนาอุจาดเพราะเอาสิ่งที่ปกปิดมาเปิดเผย เอาสิ่งที่คนเขาอำพรางมาเปิดเผย ซึ่งลัทธินี้สมัยก่อนก็เคยมีเกิดขึ้นมาแล้ว การที่จะมาอ้างว่าเป็นองค์กำเนิดอะไรนั่นก็ไม่ใช่ เพราะเมื่อเราเกิดมาแล้วก็กลายเป็นอดีตมัวแต่ไปยึดติดอยู่กับทางที่เราเกิด แต่ทำไมถึงไม่ยึดติดอยู่กับปัจจุบันในตอนนี้ว่าจะทำอย่างไรให้มีชีวิตที่ดีที่สุด ไม่ใช่มัวแต่เท้าภูมิหลังอยู่แต่ว่าเกิดมาจากจุดไหนตรงไหนอะไรทำให้เกิด ซึ่งพระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้แล้วว่า เพราะตัณหาจึงทำให้เกิดไม่ใช่อวัยวะ อวัยวะมีกันทุกคน แต่ถ้าคนที่ทำอุปสมบท อวัยวะเหล่านี้ถึงจะมีก็ไม่ต้องใช้ หลักของเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดอยู่แล้ว แต่ทำไมต้องไปพึ่งพาไอสิ่งที่ปั้นแต่งขึ้นมา ซึ่งคนไทยในสังคมจะมีอยู่ 3 แบบคือ เห็นด้วยชื่นชอบ ไม่เห็นด้วยคัดค้าน และพวกเฉยๆไม่สนใจอะไร ลัทธิแบบนี้เกิดขึ้นมาได้สักพักแล้วก็จะเสื่อมดับไปเอง เพราะถูกต่อต้าน เรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบดูอย่าปล่อยไว้ อะไรที่ดูแล้วเป็นการกระทำที่หมิ่นเหม่อุจาดลามกก็ไม่ควรปล่อยไว้